มีการจัดชุดสังฆทานด้วยนะคะ
ครับ
แนะนำว่าถ้าเราจะถวายสังฆทานในวันนี้ค่ะ ให้จัดชุดสังฆทานต้านโควิดด้วย
นะฮะ
ค่ะ
เอาหน้ากาก
ก็ถวายชุดตรวจ
ATK
ATK ไปด้วย ถวายหน้ากากอนามัยให้กับพระสงฆ์ด้วย
ผมแนะนำเลยนะว่าอย่าไปซื้อชุดสังฆทานเลย
อือฮึ
เวลาท่านจะไปทำอะไรพิธีที่วัดนะอย่าไปซื้อชุดสังฆทาน อันนี้ร้านขายสังฆทานด่าผมแน่ๆเลยผมพูดอย่างเงี้ยนะ
ขายของไม่ได้เลย
เพราะปัญหาก็คือว่าคือท่านขายของได้ แต่ว่าอย่าไปซื้อที่เป็นชุดแล้ว เพราะหลายครั้งที่ท่านซื้อไปและไปถวายหลวงพ่อหลวงพี่หลวงน้าหลวงลุงหลวงอาหลวงตาเนี่ยนะ
ขอให้จัดใหม่
ปรากฏว่าพอท่านแกะออกมาปั๊บเนี่ยไอ้ผ้าเหลืองที่อยู่ในถังสังฆทานเนี่ย
กรอบหมดแล้วค่ะ
ไม่ใช่กรอบนะ
<laughs> เป็นรูเหรอคะ
สักคืบสองคืบเท่านั้นน่ะคิดว่าเป็นผ้าอาบน้ำฝนพระจะนุ่งอาบน้ำฝนได้ที่ไหนได้แค่คืบเลยเช็ดจักแร้ยังไม่หายเหม็นเลย
อ๋อ ถ้า ทำอะไรไม่ได้เลย อีกอย่างหนึ่ง
แล้วก็ของใช้ที่อยู่ในนั้นเนี่ยนะครับมันด้อยคุณภาพ
มันปนกัน ค่ะบางทีเอาข้าวสารไปใส่กับสบู่
โอ้โหเหม็นไม่ต้องหุงเลย
ข้าวก็มีกลิ่นสบู่มาเรียบร้อย
แล้วเทียนไขนะกล่องใหญ่ใช่แต่ว่าเทียนอันเล็กนิดเดียว โอ้ยไอซองธูปเนี่ยน่าจะมีสักกำหนึ่งนะพอพระไปแก่ปั๊บเหลืออยู่3ก้าน
โถ
ของซึ่งสคบนี่เขาคุ้มครองนะเขาก็จะต้องทำบันทึกไม่ใช่เขียนเป็นรายการไว้ว่าในเนี้ยมีอะไรบ้างจำนวนเท่าไหร่แล้วก็วันเวลาหมดอายุด้วยนะ
ค่ะ อืม
เพราะงั้นถ้าท่านไปซื้อแบบนี้เนี่ยนะโอกาสที่ท่านจะได้ของไม่ดีเนี่ยสูงมากของใกล้หมดอายุและของหมดอายุแล้วด้วย แล้วของที่เราซื้อไปก็ไม่มีประโยชน์กับพระที่จะได้ใช้ได้เลยใช้ได้น้อยมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปซื้อของพวกนี้เพื่อไปทำบุญถวายพระถวายสังฆทาน ไปร้านสังฆทานแหละแล้วชี้เอาเลยว่าเอาอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้ใส่ถังให้หน่อย แล้วคิดราคามา
อืม ค่ะ
อย่าเอาที่เขาห่อพลาสติกใส่ถังไว้แล้วแล้วก็500
สำเร็จรูปมาแล้ว
1,000แล้วแต่เล็กแล้วแต่ใหญ่หิ้วกระป๋องไปถึงวัดถวายหลวงพ่อนะครับเราก็คิดว่าเราได้บุญแล้วหลวงพ่อแกะออกมาดูปั๊บอันนั้นก็ใช้ไม่ได้อันนี้ก็ใช้ไม่ได้อันนั้นก็ใช้ไม่ได้
ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็มีวิธี
ไม่มีประโยชน์เลย
แล้วถ้าเกิดวิธีการที่เราไปที่วัดแล้วก็ที่วัดมีถังเอาไว้ให้เราทำบุญเป็นถังเวียน
อันนั้นไม่แนะนำเหมือนกันนะ
ถังเวียน
อันนั้นผมก็ไม่แนะนำเหมือนกันนะวัดก็อย่าเวียนเทียนนะ
<laughs> ค่ะ
แล้วบางทีเนี่ยของที่คนเอามาเวียนที่วัดเนี่ยนะคือคนเอามาสัมมทานนี่พอพูดเลยมันนี่จริงๆเราควรจะต้องพูดเรื่องดีนะแต่พูดเรื่องนี้ก็เอ๊ะขึ้นเรื่องมาก่อนก็จะบอกว่า ของที่เราไปทำบุญที่วัดและพระที่วัดบางวัดเนี่ยก็จะรู้กับแม่ค้าหน้าวัด
ค่ะ
ที่ขายสังฆทานก็เอาของที่เขาเนี่ยแหละแล้วก็ไปให้แม่ค้าสมมติเราซื้อมา 1,500 ทางหน้าวัดมาทอนไป 400 แล้วไปขายก็
อืม
1,500 อีก
อ่า
เห็นไหม
โอ้โหมันมีหลายอย่างเหมือนกันนะทุกวงการ
แล้วหลวงพี่หลวงพ่อหลวงน้าทั้งหลายเนี่ยเวลาเราไปที่กุฏิท่านโอ้โหสังฆทานเต็มเลยนะที่กุฏิท่านเก็บไว้หมดอายุทำไม
อืม
นะครับ
ถ้าบริจาคก็ได้เนาะ
จำหน่ายจ่ายแจกอะไรไปก็เถอะครับแจกจ่ายก็ไปวัดบ้านนอกที่เขาไม่มีขาดแคลนนะ